ฉันรู้ว่าฉันได้เยียวยาตัวเองแล้ว เมื่อฉันเริ่มชอบกับการอยู่คนเดียว ฉันเริ่มเป็นฝ่ายตอบสนองแทนการตอบโต้ ฉันเห็นพ่อแม่ของฉันก็เหมือนคนอื่นๆทั่วไปที่มีบาดแผลในอดีตและยังไม่สามารถเยียวยาได้ ฉันสร้างขอบเขตกับการไม่ก้าวล่วงทั้งตัวเองและผู้อื่น และเวลาใดที่มีคนไม่ให้ความเคารพหรือล้ำเส้น ฉันจะรู้และเคลียร์พื้นที่ให้กับคนคนนั้น ฉันรู้สึกเฉยๆซะแล้วกับการถูกเข้าใจผิด พวกเราไม่สามารถพบใครบางคนในจุดที่พวกเขายังไม่พบตัวพวกเขาเอง ถึงแม้พวกเราต้องการที่จะพบพวกเขาในจุดเดียวกัน ก็ใช่จะทำได้ เพราะทุกคนต่างมีเส้นทางเดินเฉพาะของแต่ละคน คุณจึงไม่สามารถผลักดันให้พวกเขาวิ่งไล่ให้ทันคุณได้ และหากพวกเขาลองทำตามความต้องการของคุณ ผลของมันก็ใช่จะเป็นไปตามที่คุณต้องการให้เป็น ทั้งยังอาจทำให้เกิดความเสียหายมากยิ่งขึ้น ในระหว่างการเดินทางของพวกเขา และอาจทำให้พวกเขาอยู่ห่างจากพวกคุณมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ดังนั้นน่าจะเป็นการดีกับการเคารพในจุดที่พวกเขาเป็นอยู่ เช่นเดียวกับที่คุณต้องการให้คนอื่นเคารพในความเป็นคุณ และหากคุณและเขาไม่สามารถรู้จักกันณจุดเดียวกันได้ ก็อย่าได้รู้สึกผิดหรือเอือมระอาในจุดนั้นของพวกเขา ขอให้ก้มหน้าเดินต่อไปด้วยความเคารพ ในขณะที่คุณต้องเป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางเดินของพวกเขา ได้เวลาที่ต้องเผชิญหน้าอย่างจริงจังและตรงไปตรงมากับทุกๆสัมพันธภาพที่คุณซุกซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ ที่คอยฉุดรั้งและทำให้คุณเหี่ยวเฉาโรยรา และเฉื่อยชากับการจมอยู่กับโลกมายา ที่ขัดขวางการจัดแนวทางที่สูงขึ้นไปของคุณอยู่ในเวลานี้ ซึ่งถ้าคุณไม่เดินจากไปด้วยความรักจากหัวใจคุณ คุณก็จะต้องเจอกับความเจ็บปวดนั้นไปจนกว่าคุณจะทำ แต่หากคุณยินยอมให้ความรักได้ผ่านเข้าสู่ความรู้สึกภายในของคุณ ความสมดุลและความเป็นหนึ่งเดียวกันจะเกิดขึ้น ซึ่งเท่ากับคุณได้เลือกที่จะก้าวเข้าสู่ไลฟ์บอดี้ที่สูงขึ้นไป ดังนั้น ณ เวลานี้ การให้ความเคารพและซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ด้วยการคลายความยึดมั่นกับสิ่งเหล่านั้น จึงเป็นสิ่งสำคัญที่คุณควรทำ เพราะหากคุณไม่สามารถให้ความเคารพสูงสุดกับตัวเองได้ คุณจะให้ความเคารพผู้อื่นอย่างเต็มที่ได้อย่างไรกัน ด้านมืดคืออะไร คำว่าด้านมืดในความหมายด้านจิตวิญญาณ มันเป็นคำที่สังคมโลกมายามิติที่สามได้ระบุหรือตั้งเป็นกฎเกณฑ์ กฎระเบียบ เพื่อนำมาใช้ตัดสินกับอารมณ์ ความรู้สึก หรือการกระทำต่างๆว่าไม่ดี ไม่ถูกต้อง น่าละอายและหยาบคาย เช่นในด้านการกระทำอันได้แก่การเสพฝิ่น กินเหล้า เมายา บ้ากาม ส่วนในด้านอารมณ์ก็เป็นเรื่องของความกลัว ความโลภ โกรธ หลง น้อยใจ ริษยาอาฆาต เห็นแก่ตัว เป็นต้น ด้านมืดจะมีอยู่ในผู้ที่ยังติดอยู่กับจิตสำนึกของมิติที่สามเท่านั้น เพราะสำหรับผู้ที่ได้เลื่อนระดับไปและจิตสำนึกของมิติที่ห้าขึ้นไปแล้ว จะไม่มีคำว่าด้านมืดไว้ใช้ตัดสินการกระทำใดๆ ทั้งของตัวเองและผู้อื่นอีกต่อไป เพราะพวกเขาจะตระหนักรู้ว่าทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นล้วนเป็นเรื่องของประสบการณ์ ที่เมื่อมันผ่านมาก็จะปล่อยให้มันผ่านไป โดยไม่ยึดการกระทำใดๆเอาไว้ใช้ให้เกิดการตัดสินให้มันเป็นอะไรๆขึ้นมาอีก สิ่งเดียวที่เธอต้องทำก็คือ เธอเป็นแสงที่ส่องสว่างถึงปลายอุโมงค์อยู่แล้ว เธอเป็นผู้ที่มีปัญญาอยู่แล้ว เธอเป็นผู้ที่มีความสงบอยู่แล้ว เธอเป็นผู้ที่มีความสุขอยู่แล้ว เธอเป็นผู้ตื่น ผู้เบิกบานอยู่แล้ว เธอเป็นผู้ที่มีความสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ฉะนั้นสิ่งเดียวที่เธอต้องทำก็คือ ค้นหาสิ่งที่เธอเป็น และสิ่งที่เธอมีอยู่แล้วให้พบเท่านั้น เสียงอ่านจากพี่ฝนนะคะ ขอบคุณท่านคู่รุทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ในทุกๆคลิปเสียงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ